I was sad and dentist on the door.
สวัสดีครับผม ก็เราจะมารีวิวแจก หาง เทเลอร์แล้วครับผม เครดิตช่างกรนะครับ พี่กรให้ผมฝากแจกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มารีวิวแจกเช่นกันนะครับผม อันนี้สวิก ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ <laughs> ส่วนนี้จะเป็นนี่นะครับ ที่ขาตั้ง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม นี่ปิดได้